Farm Expo Presented by Toyota ช่วงที่สองร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร
เท่าที่ดูเนี่ยมันยังเป็นคนต้องทำใช่ไหม
สามารถทำงานเสร็จในเวลาหนึ่งชั่วโมงด้วยแรงงานเพียงหนึ่งคนนะครับ
อยากรู้อีกนิดนึงแต่ว่าขอให้อาจารย์ได้ไปต่อ
การเตรียมดินเป็นขั้นตอนสำคัญ
เกษตรกรจะทราบว่าอนาคตเนี่ยความจริงจะเป็นยังไงในหกเดือนถึงหนึ่งปีข้างหน้า
ข้อมูลครบ
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าการตลาดเนี่ยมันจะเป็นไปได้สูงมากนะครับ
สวัสดีครับผมมาร์คนรบดีพงษ์เจริญ
สวัสดีค่ะน้ำมนต์วัชราลีโกมลชัย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Agrithon โดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA ครับ
กับการแข่งขันนวัตกรรมการเกษตรระดับประเทศทั้ง สี่ หมวดหมู่นะคะและอาทิตย์นี้เรามาลุ้นกันค่ะว่าใครจะได้เป็น Champ of the Week เพื่อที่จะชิงเงินรางวัลและทุนรางวัลจากสวกกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
เราจะมาแข่งขันกันในหมวดของ AgriTech หรือเทคโนโลยีในด้านการผลิตด้านการเกษตรสนับสนุนโดย ARDA นะครับหรือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน
ใช่ค่ะและก่อนที่เราจะเข้าไปในช่วงของการแข่งขันนะคะเราไปรับชมกติกากันก่อนค่ะในช่วงของ One Minute Pitching ค่ะ
ไปกันเลยครับ
กติกาการแข่งขัน Agrithon ในรอบ One Minute Pitching ผู้เข้าแข่งขันจะมีเวลาคนละหนึ่งนาทีเพื่อนำเสนอนวัตกรรมที่ตัวเองนำมาให้คณะกรรมการสนใจซึ่งผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดอันดับหนึ่งและสองจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไป
หลังจากที่เราไปฟังกติกาการแข่งขันมาแล้วนะครับเรามาพบกับ commentator สี่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านแรกนะครับดรวิรชัยนาควิบูลย์วงศ์ที่ปรึกษาคณะกรรมการสำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือ ARDA ครับ ท่านที่สองนะครับดรประกรณ์อาภาพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนหรือจิสดาครับ และท่านที่สามนะครับคุณพอลภัทรพลศิลปาจารย์นะครับนักแสดงนักธุรกิจนักลงทุนและเจ้าของรายการ Money Matter ครับ และท่านสุดท้ายครับคุณเชษฐวุฒิวัชรคุณนะครับหรือพี่บ๊วยนะครับนักแสดงพิธีกรผู้สำเร็จหลักสูตรวกสรุ่นที่หนึ่งครับผม
ในวันนี้เรามาในธีมของ AgriTech นะคะเรามาเริ่มกันที่นวัตกรรมแรกกันเลยนะคะโดยคุณชัยวัฒน์เพชรโลหะกุลค่ะ นวัตกรรมที่สองนะคะโดยดรอนุชิตฉ่ำสิงห์ค่ะ นวัตกรรมที่สามนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพลแก้วทองค่ะ และนวัตกรรมที่สี่อันนี้โดยรองศาสตราจารย์ดรชวริตมิตรสันติสุขค่ะ
ครับผม
และนวัตกรรมสุดท้ายในวันนี้ในหมวด AgriTech นะคะโดยคุณยุทธนาเครือหานชาญพงศ์ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันท่านที่หนึ่งของเราก็พร้อมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ พร้อม เริ่ม
เครื่องจักรกลเกษตรตราง้าวอยู่คู่คนไทยมากว่า สี่สิบ ปี การเตรียมดินเป็นขั้นตอนสำคัญที่มีผลต่อปริมาณผลผลิตและค่าใช้จ่ายในการปลูกอ้อย เราจึงพัฒนาเครื่องเตรียมดินเฉพาะแนวปลูกหรือ มิกโฟ คือ หนึ่ง การใช้ ripper เพื่อระเบิดดินดานสร้างช่องว่างให้น้ำและอากาศเป็นแหล่งอาหารให้อ้อยในดิน สอง การใส่ปุ๋ยล่อรากพร้อมการระเบิดดินดานช่วยให้รากอ้อยสามารถหยั่งลึกในดินทำให้ต้นอ้อยแข็งแรง สาม การพรวนดินในแนวดิ่งช่วยลดการกลับหน้าดินช่วยให้รักษาความชื้นในดินได้ดี สี่ การใช้ลูกกลิ้งปิดเก็บความชื้นพร้อมสร้างแนวปลูก นอกจากนี้มิกโฟยังช่วยลดพื้นที่การทำงานได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการลดพื้นที่ทำงานระหว่างร่องปลูก ซึ่งเป็นแนวเหยียบของล้อรถแทรกเตอร์ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน มิกโฟเพิ่มผลผลิต ลดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้ รักษาสิ่งแวดล้อม ขอบคุณครับ
โอ้โห หมดเวลา
อยู่ในเวลาแล้วก็ข้อมูลครบสมบูรณ์ดี
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์จาก commentator ของเราก่อนนะครับ ท่านดรวีรชัยนิดนึงนะครับ
เทคโนโลยีตัวนี้จากการออกแบบต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ในหลายๆ ลักษณะด้วยกัน มีทั้งเรื่องของการลดต้นทุนที่ที่น่าจะทำให้เห็นได้ชัดและเป็นประโยชน์ครับ
ครับ
ยังไงตอนนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันท่านที่สองก็พร้อมแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปฟังกันเลยค่ะ
พร้อม
เริ่ม
สวัสดีครับ ผมดรนุชิตฉ่ำสิงห์จากสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมกรมวิชาการเกษตรนะครับ ปัจจุบันเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตเหง้าขาอ่อนนี่มีน้อยมากนะครับ โดยทั่วไปก็จะใช้น้ำแรงดันสูงนี่ฉีดเหง้าขาทีละเหง้านะครับ เครื่องตัวนี้นะครับก็คือว่าสามารถทำได้ครั้งละหลายๆเหง้าโดยที่เหง้าขาเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายลดต้นทุนในการดำเนินงานนี่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้น้ำ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาหลักแสนนะฮะ แต่ว่าจุดคุ้มทุนนี่ก็คือไม่เกินปี นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็น
หมดเวลาครับ ข้อมูลนะฮะให้ค่อนข้างเต็มเอี่ยมนะครับเวลาอาจจะไม่พอ
เมื่อกี้อาจารย์ไม่ได้บอกผมว่ามันดีกว่าแบบเก่ายังไงพออาจารย์บอกแบบเก่าแต่แบบนี้แบบใหม่ดีกว่ายังไงเลยยังไม่รู้อันนี้ครับอยากรู้อีกนิดนึงแต่ว่าขอให้อาจารย์ได้ไปต่อครับ
อ่าครับผม
เรามาต่อกันที่นวัตกรรมที่สามกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะถ้าเราพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ พร้อม
เริ่ม
ทะเลสาบสงขลานะครับเป็นทะเลสาบสามน้ำประกอบด้วยน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำกร่อยนะครับปัจจุบันเนี่ยทะเลสาบสงขลาเนี่ยจะประสบปัญหาเรื่องของการลุกตัวของค่าความเค็มซึ่งมันส่งผลกระทบต่อการทำการเกษตรเป็นหลักนะครับนวัตกรรมการติดตามค่าความเค็มแบบเรียลไทม์ตัวนี้เนี่ยเราก็ได้ติดตั้งเครื่องวัดความเค็มเนี่ยกระจายอยู่ทั่วทะเลสาบสงขลานะครับแล้วก็จากนั้นส่งข้อมูลเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันไลน์อัตโนมัติจะดีไปกว่าไหมถ้าหลังจากนี้ไปเกษตรกรจะทราบว่าอนาคตเนี่ยความเค็มจะเป็นยังไงในหกเดือนถึงหนึ่งปีข้างหน้านะครับแล้วก็จะได้วางแผนในการเพาะปลูกได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือเพื่อจะเป็นการลดความเสียหายจากการเกษตรลงได้ครับ
โอ้โห
หมดเวลา
ผมว่าเด็ก นะทั้งข้อมูลครบ
ใช่ค่ะ
นะฮะฟังทางคุณพอลนิดนึงนะครับ
ถ้าผมฟังในลักษณะของเป็นผู้บริโภคและกันนะคนทั่วไปครับคือกว่าจะเข้าเรื่องมันมันใช้เวลานานใช่ไหมผมคิดว่าน่าเริ่มได้เลยคือปัญหามันคืออะไรตอนนี้ ปัญหาของชาวประมงที่ประมงพบเจอคือแบบนี้ แล้วตัวนี้ช่วยได้ยังไง แล้วก็เรื่องของ present เกือบดีแล้วครับเหลือบมองนาฬิกาตลอดเลย ผมว่ามันจะทำจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียความมั่นใจในตอนในการ present ได้ แล้วก็คนฟังเขาอาจจะไม่ค่อยมั่นใจในผู้ present เหมือนกันเนาะนะครับก็ประมาณนี้ครับ
อืมครับผมโอเคครับ
เรามาต่อกันที่นวัตกรรมที่สี่กันเลยนะคะ
อ่า
โอเค ถ้าพร้อมแล้วเอาเลยค่ะ
พร้อม เริ่ม
อาหารไทยมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นที่สามารถเอาไปต่อยอดได้และเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศ ในความเป็นจริงแล้วอาหารไทยเนี่ยมีกระบวนการทำที่ซับซ้อนมากๆ ผมขอแนะนำนวัตกรรมนะครับหุ่นยนต์ปรุงอาหารอัตโนมัติ ที่มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ Image Processing วัดรสกลิ่นชาติอาหาร พร้อมด้วยระบบ เอ ไอ ทำอาหารได้อย่างรวดเร็วแม่นยำนอกจากนี้นะครับสามารถที่จะบันทึก skill ทักษะของเชฟได้เป็นไฟล์ดิจิตอลที่มีความละเอียดสูงมากๆ จึงมั่นใจได้ว่าอาหารที่ทำโดยหุ่นยนต์นั้นมีรสชาติเทียบเคียงกับฝีมือเชฟชั้นยอด นอกจากนี้เราสามารถที่จะ collaborate กับเกษตรกรรมในการที่จะนำวัตถุดิบและ ครัวไทย มุ่งไปสู่
หมดเวลาครับ โอ้โห น่าจะ ให้ข้อมูลหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะประโยคสุดท้ายพอดี
พอดีเป๊ะเลยนะครับ
และนวัตกรรมสุดท้ายของวันนี้นะคะก็เป็นนวัตกรรมชิ้นที่ห้านะคะผู้เข้าแข่งขันของเราพร้อมแล้วงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
พร้อม
พร้อม
เริ่ม
พลิกโฉมการผลิตผักปลอดภัยด้วยรถพ่นชีวภัณฑ์จุดเด่นของรถพ่นทำงานได้เร็วกว่าการพ่นด้วยคนปกติ ห้า เท่า สามารถทำงานได้ ห้า ไร่ต่อชั่วโมง เป็นการพ่นที่แบบเกษตรกรมีพื้นที่ สามถึงห้า ไร่ สามารถทำงานเสร็จในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงด้วยแรงงานเพียง หนึ่ง คนนะครับ สามารถลดปริมาณน้ำลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดปริมาณชีวภัณฑ์ลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนนี้ลงได้อีกนะครับ มีเกษตรกรนำไปใช้งานในเกษตรแปลงใหญ่ในจังหวัดราชบุรีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห ใช้เวลาไป ห้าสิบ วินาทีครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวลองดูว่ากรรมการจะเห็นอย่างไรนะเห็นเหมือนกับเราหรือเปล่าดรประกรณ์ครับ
ผมคิดว่าเทคโนโลยีลักษณะนี้ คนทำเครื่องฉีดยานะครับหรือว่าอะไรโดยใช้ตำแหน่งต่างๆมาช่วยเนี่ยอาจจะมีคนทำพอสมควรให้เราดูการในเชิงการตลาดเราจะชนะคู่แข่งได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจครับ
ครับครับผมนะฮะก็ขอบคุณทาง commentator มากๆ
ใช่ค่ะ
ในส่วนต่อไปก็ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับที่จะให้ commentator ของเรานั้นเนี่ยทุกท่านได้ลงคะแนน ตอนนี้ผลคะแนนนะครับก็อยู่ที่แท็บเล็ตของผมแล้วเดี๋ยวเราจะประกาศผลผู้เข้ารอบนะครับว่าเป็นท่านใดบ้างนะครับ ผู้เข้ารอบคนที่หนึ่งหมายเลข หมายเลข สี่ครับผม
โอ
โอ้เชิญครับผ้ม
เชฟ เอไอ
โอ้นะฮะนวัตกรรมที่เข้ารอบคนที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลขใดครับ หมายเลขห้าครับผม
ท่านนะคะที่ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าผลงานของทุกท่านก็จะถูกนำเสนออยู่ใน website agrithon ดอท คอม นะคะ และยังได้เข้าไปร่วมอยู่ในงาน Farm Expo ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงหก ตุลาคมนี้ด้วยค่ะ
ช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับให้สองท่านไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วงที่สองร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร ช่วงที่สามร่วมกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร กติกาการแข่งขัน Agrithon ในรอบ One Minute Present ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำเสนอผลงานในด้านการตลาดและการใช้ได้จริง โดยผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ Champ of the Week และผู้เข้าแข่งขันทุกคนยังมีโอกาสชิงเงินรางวัลที่งาน Farm Expo
กลับมาพบกับ Agrithon by ARDA สนับสนุนโดย ARDA นะครับหรือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร การแข่งขัน One Minute Present นะครับในรอบสุดท้ายนี้ถ้าผู้แข่งขันพร้อมเราพร้อม
ค่ะ พร้อม
พร้อม เริ่ม
เริ่ม
มูลค่าการส่งออกอาหารไทยในปี หกเจ็ด มีมูลค่าถึง หนึ่งจุดหกห้า ล้านล้านบาท ผมโฟกัสอยู่ที่ สาม กลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือผู้ประกอบการร้านอาหาร สามารถคิดสูตรใหม่กับเชฟได้ ยิ่งถ้าเกิดได้ร่วมงานกับเชฟชื่อดังนะครับ มูลค่าจะยิ่งสูงขึ้น หนึ่งออเดอร์ใช้เวลาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น กลุ่มที่สองคือโรงพยาบาล คุณหมอจะต้องควบคุมโภชนาการให้กับคนไข้ หุ่นยนต์พ่อครัวนี้สามารถที่จะปรับทั้งแคลอรี่และก็รสชาติสารอาหารต่างๆ ให้สอดคล้องกับสุขภาพของคนไข้ได้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เราจะส่งออกนวัตกรรมไทยไปสู่ระดับโลก จากเดิมเนี่ยที่มีพ่อครัว หกเจ็ด คนนะครับ จะลดเหลือ สอง คน แต่เราต้องทำการ upskill reskill เด็กรุ่นใหม่นะครับ ให้สามารถควบคุมเครื่องจักรแล้วก็ maintenance ระบบต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถ
หมดเวลาครับ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาครับโอ้โห ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะครับเราต่อไปด้วยของผู้เข้าแข่งขันคนที่สองได้เลย
ใช่ค่ะ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขห้านะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ พร้อม
พร้อม
เริ่ม
เริ่ม
จุดคุ้มทุนของรถพ่นชีวภัณฑ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ต่อปี เกษตรกรสามารถนำไปใช้งานในแปลงตัวเอง และก็นำไปรับจ้างที่ราคาไร่ละ แปดสิบ บาท เป็นการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ รถพ่นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจากจากเกษตรกร มีการนำไปผลิตต้นแบบเชิงพาณิชย์โดยบริษัทตั้งเสียปิง และมีการผลิตจำหน่ายในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับ กรมวิชาการเกษตรและบริษัทนะครับได้พัฒนาโมเดลสองร่วมกันเป็นรถแบบนั่งขับคันแรกของไทยที่เป็นรถพ่นแบบไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีการใช้งานจริงในมูลที่ชัยพัฒนา นะครับ แล้วก็ โอเคครับ
โอ้หมดเวลาครับโอ้โหต้องให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจนะครับ
หมดเวลาค่ะ
ตอนนี้นะครับก็เราได้ฟังผู้แข่งขันทั้งสองท่านนะครับได้ present ในรอบของ One Minute Present เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาละเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปฟังคณะกรรมการนะครับคอมเมนต์กันบ้างผมว่าความหนักใจอยู่ที่คณะกรรมการทั้งสี่ท่านเลย
ใช่ค่ะ
คราวนี้มีการนำเสนอที่มีภาพชัดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ shape robot เนี่ยนะฮะ มีภาพของเรื่อง capacity ของมันว่าสามารถดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหน ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ที่เยี่ยมยอดมาก ส่วนเรื่องเครื่องพ่นชีวภัณฑ์ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจวันนี้อาจจะตื่นเต้นมากนะตอนครั้งที่สองเนี่ยเลยพูดความจริงก็มีสาระที่ดีนะฮะ เพราะว่าเป็นเรื่องของ จุดที่เรียกว่าต้นทุนต่ำ อันนี้ก็ถือเป็นนวัตกรรมที่ที่เกิดประโยชน์นะครับ
แต่จริงๆแล้วมุมมองหนึ่งที่ผมอยากจะได้รับฟังคือเรื่องของคู่แข่งนะที่จะในเรื่องของการลดลดพ่นเนี่ยนะครับที่จะบอกว่าเออแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะครับจะมีจุดเด่นของเราอย่างไร
ทั้งสองงานทั้งสองโปรเจกต์นี้คือน่าสนใจมากเนาะทั้งคู่พยายามมากผมรู้เลยแล้วก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าผมจะเสริมให้คือการ present ให้ดีมันไม่ต้องพูดมันไม่ได้แข่งกันพูดพูดเยอะหรือพูดให้ครบครับมันแข่งกันว่าใครพูดน่าสนใจกว่ากัน ในเวลาที่จำกัดเนาะ
ในเรื่องของเชฟ robot เนาะหรือเชฟ เอ ไอ ขาดอย่างเดียวคือทำให้ชิมตอนนี้รออยากชิมมาก
ครับ
result เลยคือมัน มันจะ perfect มากส่วนเรื่องเครื่องจักรผมว่าเครื่องจักรทำงานได้ดีแต่ตัวของพี่อาจจะแบบตื่นเต้น
เป็น
พี่ดีแล้วพี่ให้กำลังใจสำหรับผมมีแค่นี้ครับ
ครับผมโอเคครับแหมวันนี้คณะกรรมการก็ได้คอมเมนต์นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เนาะไปพัฒนาอย่างเต็มที่เลย
อืม
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็
อืม
ถึงเวลาที่เราจะต้องให้ทาง commentator ทุกท่านนะคะ ลงคะแนนกันแล้วค่ะ
เชิญครับ ตอนนี้เราจะ
ใช่ค่ะ
ประกาศผู้ชนะ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้นะครับของ Agrithon by ARDA สนับสนุนโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรหรือ ARDA Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือหมายเลข หมายเลขที่เป็น Champ of the Week ในสัปดาห์นี้คือ หมายเลข สี่ครับผมโอ้เชิญครับผม
และ Champ of the Week ในสัปดาห์นี้ได้แก่ รองศาสตราจารย์ดรชาวลิต มิตรสันติสุข กับนวัตกรรม Bistrobot หุ่นยนต์เชฟทำอาหารอัจฉริยะ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
และอย่าลืมนะคะ ถ้าหากคุณคิดว่าคุณมีไอเดียที่ดีหรือว่ามีนวัตกรรมที่น่าสนใจ ยังสามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ เพื่อที่จะร่วมชิงรางวัลและเงินทุนจากสวกกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเลยนะคะ
ครับผมแล้วก็พบกับรายการ Farm Expo นะครับช่วง Agrithon ในทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสามโมงนะครับที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันนี้พวกเรานะครับทุกคนที่อยู่บนเวทีนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับยินดีด้วย
วันนี้เนี่ยผู้นำเสนอแต่ละท่านเนี่ยดูรักพี่เสียดายน้อง ตัดสินใจยากมากนะครับเพราะแต่ละนวัตกรรมแต่ละเทคโนโลยีที่มานำเสนอเนี่ยมันมีจุดที่น่าสนใจที่แตกต่างกันน่ะแต่ทุกนวัตกรรมทุกเทคโนโลยีเนี่ยมันมีจุดแข็งของแต่ละท่านซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สูสีกันมากครับผมคิดว่าทุกท่านมีโอกาสหมดแล้วก็คงเป็นเรื่องที่น่าหนักใจของกรรมการมากๆครับต้องยอมรับว่าเวทีมันเขาเรียกมันมีจำกัดนะครับคนได้ต่อเวลามีแค่สองแต่จะต้องไม่ได้ไปต่อสามท่านไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่านวัตกรรมของท่านเนี่ยไม่สูญไปไหนนะครับเพราะว่าท่านยังมีโอกาสได้รับการคัดเลือกไปแสดงในงาน Farm Expo และขณะเดียวกันทุกเรื่องที่น่าสนใจนะครับท่านอาจจะกลับไปแล้วก็วันนี้รู้แล้วว่าแหมด้วยเวลาจำกัดเลยไม่สามารถนำเสนอได้ครบทุกมิติหรือยังตกโน่นตกนี่แต่จริงๆเรื่องของท่านเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องล้ำสมัยหรือเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์จริงๆท่านสามารถไปติดต่อที่ ARDA หรือสวกนะครับเพื่อขอรับการสนับสนุนได้ทางสวกเองก็พร้อมรับนะครับที่จะประสานงานแล้วก็มาให้คำแนะนำเรามีผู้ทรงคุณวุฒิในด้านต่างๆจำนวนมากก็คิดว่าไม่เสียโอกาสนะครับเป็นกำลังใจครับ
สมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท agrithon ดอท คอม Farm Expo ร่วมกับ Toyota